สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Hobby Anything นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นภาคจบของเสื้อถักโครเชต์สลับสีลายที่ ยี่สิบสี่ ของช่อง Hobby Anything ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจาก Hobby Anything นะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ โดยทบทวนนะคะ โดยลายนี้นะคะ ก็จะคล้ายๆกับ มันจะมีทั้งหมดหนึ่งช่วงลายก็จะมีทั้งหมดสี่แถวนะคะ โดย Hobby ได้เลือกไหมในสต็อกนะคะ ที่คิดว่ามันน่าจะไปด้วยกันได้นะคะ พอแมทกันปุ๊บนี่มันจะออกเหมือนสีค่อนข้างที่จะเข้มนิดนึง แล้วก็มีสีครีมมาตัดนะคะ ก็จะมีสีน้ำตาล สีตะกั่ว แล้วก็สีครีมนะคะ โดยหนึ่งช่วงลายก็จะมีทั้งหมดแปดแถวนะคะ ท่านผู้ชมสามารถไปทบทวนได้ในคลิปที่หนึ่งนะคะ ของเสื้อถักโครเชต์ลายที่ยี่สิบสี่ค่ะ แล้วก็ถักเป็นแผ่นใหญ่เลยนะคะ ตั้งแต่ชายเสื้อ ชายเสื้อนะคะ ไปจนถึงรักแร้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะแยกถักนะคะ โดยถักด้านหน้าเป็นสาบ สาบทั้งสองนะคะ แล้วก็แผ่นหลังนะคะ โดยวัตถุประสงค์นี้นะคะ ก็จะให้เป็นเสื้อคลุมนะคะ แล้วอันนี้นะคะก็จะรอบอกสักประมาณ เอ่อ ห้าสิบนิ้วนะคะ ห้าสิบนิ้วโดยประมาณนะคะ เอ่อ ท่าน ท่านที่มีน้ำหนักประมาณ หกสิบ กิโลเนี่ยสามารถสวมใส่ได้สบายๆนะคะ แล้วก็ฮอบบี้ก็ได้ติดกระดุมไว้ทั้งหมด สี่เม็ดแล้วนะคะ ก็จะเหลื่อมมาเยอะเหมือนกันนะคะ เผื่อขยายออกนะคะ อ่ะ แล้วก็แขนเสื้อ เราก็ถักให้มัน ก็จะถักเป็นทรงกระบอก แล้วเราค่อยจะมาลดนะคะ อันนี้เป็นแนวการลดเสื้อให้มันดูโค้งธรรมดานะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาสาธิตการถักริมนะคะ ถักริมของชายเสื้อนะคะ โดยฮอบบี้ก็ได้เริ่มไว้แล้วนะคะ ก็คือถักแขนด้านขวา แล้วก็ถักสาบเสื้อ คอเสื้อ แล้วก็ชายเสื้อนะคะ อ่ะ เราก็จะมาดูการถักริมนะคะ โดยจะเป็นแขนด้านขวานะคะ อ่ะ เราก็มาทบทวนนะคะ โดยเข็มที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นเข็มโครเชต์เบอร์สองนะคะ ใช้กับไหมที่มีความอ้วน หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร และไหมที่ใช้นะคะ ก็จะเป็น เอ่อ ความอ้วนเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร หรือว่าไหมเบอร์ยี่สิบนะคะ วิธีการนะคะก็คือ อ่ะ อันนี้ฮอบบี้ก็ได้เริ่มไว้แล้วนะคะ จะเห็นว่าอันนี้เป็น เป็นหนึ่งช่วงลายนะคะ โดยหนึ่งช่วงลายเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสองดอกนะคะ เอาการถักนะคะ อันนี้ก็ต่อเลยนะคะ อ่ะโซ่สาม โซ่สามพอหนึ่งคอ นะคะ พอหนึ่งคอแล้วก็ แล้วก็มาถักตรงตรงหลักนี้นะคะ ทั้งหมดเนี้ยจะห่างกันทั้งหมดพอหนึ่งคอทั้งหมดเนี้ย สี่หลักนะคะก็คือหนึ่งช่วงลายเนี่ย ตามแนวนอนจะเป็นพอหนึ่งคอแปดหลัก แต่ตรงเนี้ยนะคะ ตรงเนี้ยมันจะเป็น หนึ่งช่วงลายความสูงก็จะเป็นทั้งหมดสี่แถวนะคะ อ่ะแล้วก็ควักธรรมดา ก็โซ่โซ่สามนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ลายริมที่ ค่อนข้างที่จะง่ายนะคะ อ่ะโซ่สาม พอหนึ่งคอตรงหลักเดิมนะคะ ก็โซ่สาม แล้วก็พอหนึ่งคอ อ่ะเรียบร้อยแล้วเว้นไปทั้งหมดพอหนึ่งคอสี่หลักนะคะ แล้วเราก็ควักธรรมดานะคะก็โซ่สาม พอหนึ่งคอ หนึ่งครั้งก็โซ่สาม แล้วก็พอหนึ่งคอ ที่เดิม นะคะ พอหนึ่งคอที่เดิม เราก็นับมาทั้งหมด พอหนึ่งคอสี่หลักนะคะ อ่าแล้วก็ แล้วเราก็มา ควักธรรมดา ก็โซ่สาม อ่ะ แล้วก็พอหนึ่งคอ นะคะพอหนึ่งคอ ก็โซ่สาม แล้วก็พอหนึ่งคอ อ่ะ แล้วก็ควักธรรมดานะคะ ทำจนจบแถวค่ะเราก็จะได้ลายริมนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองก็จะเป็นภาคจบนะคะของเสื้อถักโครเชต์ลายที่ยี่สิบสี่นะคะก็ห่างจากคลิปแรกประมาณสองเดือนค่ะก็ยังไงก็ขอขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมและรับฟังนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ